สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแพท ณปภาพูดแล้วสาเหตุเลิกนายณภัทรทนมาตลอด เจ๊หมอย108โพสต์เล่าหลังถามแพท ณปภาเกี่ยวกับความสัมพันธ์นายณภัทรแฟนตำรวจแพท ณปภาที่ทั้งคู่ต่างพร้อมใจโพสต์ว่าโสดทางเพจเผยว่าเมื่อแม่แพทและคุมจรวดลงแคปชั่นแบบนี้ใช่จ้าถามแม่มาละนางบอกว่าเลิกกันแล้วเลิกก่อนวาเลนไทน์อีกจ้าเพราะที่ผ่านมามีปัญหากันมาตลอดจบกันด้วยดีตกลงจะเป็นพี่น้องกันอ๋ออีกคนที่แบบจะสมน้ำหน้าแม่เสียใจด้วยนะแม่ move on ไวกว่าใดๆในโลกมีคนคุยใหม่แล้วจ้ากราบความแพท 8G ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่ามีข่าวของทั้งคู่งอนง้อกันอยู่บ่อยครั้งแพท ณปภาเผยเองว่าที่เลิกกันเนื่องจากที่ผ่านมามีปัญหากันมาตลอดซึ่งใน IG แพท ณปภาก็แทบไม่มีรูปคู่คุณตำรวจแต่ขณะที่ใน IG ฝ่ายชายยังมีรูปคู่แพท ณปภาอยู่แต่ก่อนหน้านี้นายณภัทรก็ได้โพสต์เป็นในหลายครั้งทั้งวาเลนไทน์นี้ไม่ว่างแล้วนะครับทำงานฮ่าฮ่าฮ่าแฮชแท็กเลิกงานชวนได้ครับเป็นต้นอย่างไรทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ